นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทะทะมาโน ปิโยโห ติ ติ ณโอกาส บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาให้บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมนำ สักการะและบูชามาเพื่อทำกิจในพระศาสนา ก็เป็นที่เรียบร้อยตามลำดับ ตั้งแต่เตรียมข้าวปลาอาหาร เดินทางเข้าสู่ อารามวัดสุคนธาราม กราบพระบูชาพระด้วยธูปเทียนและของหอม ใส่บาตร ข้าวหวาน กล่าวคำ กราบพระบูชาพระสมาทานศีล และถวายทาน ตอนนี้ได้เวลาฟังธรรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นกุศโลบายและก็เป็นโอกาสของชาวพุทธที่ดี วันนี้วันตรุษไทย อยู่ในช่วงเทศกาลทำบุญ3วัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแก่ท่านทั้งหลาย การทำบุญในลักษณะ ความเป็นชาวพุทธไทยเรา เรียกว่าการทำบุญให้ทาน ต่อด้วยการรักษาศีลและก็เจริญภาวนา ทานเนี่ยเป็นเบื้องต้นของกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย เมื่อมีกำลังแล้วอิ่มเอิบ ปลาบปลื้มใจแล้วก็ต่อด้วยการรักษาศีลซึ่งเป็นกุศโลบายที่สูงขึ้น เมื่อขัดเกลา ความสงบของกายวาจา ได้ก็ไปต่อด้วยการเจริญภาวนา ซึ่งหลายคนหลายท่านก็จะถูกคัดกรองขึ้นไป ไปสู่การเจริญภาวนาซึ่งเป็นคุณธรรมด้านสูงขึ้น แต่ไม่สามารถที่จะ ทำได้ทุกคน สูงขึ้นไปอีกก็ต้องคัดกรองขึ้นไปอีก อย่างเช่นว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถให้ทานได้ วันนี้จึงยกคาถาขึ้นว่าพระทะมาโนปิโยโหติ การให้ทานเนี่ยเด็กๆเล็กๆก็ทำได้ ฝึกเขาให้ทำให้เสียสละ ให้ด้วยความเข้าใจ ก็มีไม่เข้าใจก็มีให้ด้วยศรัทธาก็มีไม่ศรัทธาก็มี ให้ด้วยเห็นคุณค่าเห็นอานิสงส์ก็มีให้ด้วยไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นอานิสงส์ก็มีให้ทานด้วยความโลภก็มีให้ทานด้วยความโกรธให้ทานด้วยความหลง ให้ทานด้วยความศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสก็มีมากมายหลายอย่างด้วยกัน แต่ว่า ในกลุ่มของบุคคลผู้ให้ทานนั้นๆที่จะรักษาศีลไปด้วยมีน้อยลงแล้ว ก็จะถูกคัดกรองออกมา ด้วยมูลเหตุของความศรัทธาความเชื่อ และสิ่งที่เป็น อุปสรรค จะเรียกว่าอุปสรรคก็ตรงกว่า อุปสรรคในด้านจิตใจคือกิเลสทั้งหลาย บางทีมีเวลาแต่อ้างว่า ยุ่งจัง เวลาไม่พองานเยอะติด ธุระ <laughs> ก็เลยรักษาศีลไม่ได้ มีความเข้าใจในเรื่องของการงดเว้นในสิ่งทั้งหลายที่เป็น ศีลในเบื้องต้นนิจศีลของคฤหัสถ์เนี่ยน้อยลง เมื่อศีลมีโอกาสรักษาได้น้อยลงและเข้าใจน้อย จึงเป็นที่มาของสาเหตุว่าเจริญภาวนาได้น้อยลง เพราะเมื่อกายไม่สงบ เมื่อวาจาไม่สงบ โดยการควบคุมของศีลเนี่ย ภาวนาก็เจริญได้ยาก นะยกเว้นคนที่มีความเข้าใจ ยังมีช่องทางยังมีวิธีการอีกมากมายหลายอย่าง ภาวนาขั้นสูงขึ้นก็ต้องคัดกรองบุคคล บุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยสัตว์เดรัจฉาน เจริญภาวนา วิปัสสนาเนี่ยไม่ได้ คนธรรมดาโดยทั่วไปสามัญปกติเจริญภาวนาเบื้องต้นๆนะได้แต่ภาวนาด้านลึกขึ้น จนถึงมรรคและผลเกิดขึ้นเนี่ยเป็นวิปัสสนาเนี่ยไม่ได้ โดยมูลเหตุที่ว่าบุคคลที่จะเข้าถึงธรรม และบรรลุธรรมเนี่ย อาจจะต้องเป็นติเหตุกับบุคคล คือบุคคลที่มีอุปนิสัยและก็บุญวาสนา ตั้งแต่ปฏิสนธิกาลเรียกว่าเป็น ติเหตุกับบุคคล เกิดมาพร้อมกับ เหตุ3ประการคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงในปฏิสนธิกาลที่เป็นวิปากจิตปฏิสนธิ ของมหาวิบากผลของมหากุศลที่เคยทำ เมื่อเกิดเป็นบุคคลแล้วบุคคลนี้เนี่ย องค์ธรรมนี้แหละ ติเหตุกับบุคคลนี้แหละเป็นผู้ที่สามารถจะ บรรลุธรรมได้ แต่ว่าไม่มาทุกคนอีก ไม่มาทุกคน ติเหตุกับบุคคลฉลาดมีความรู้มีความเข้าใจขยันอดทนใช้ชีวิต เป็นพุทธบริษัทที่ดีก็มี เป็นผู้ที่ได้รับความทุกข์ยากและก็ลำบากก็มี แต่ว่าไม่มาทุกคนนะเนื่องจาก ถูกกิเลสทั้งหลายลุมเล้าถูกวิบากทั้งหลายขัดขวาง อาจจะมาให้ทานเนี่ยวันนี้จะมาทำบุญในเทศกาล ศาสตร์นี้ ก็กว่าจะมาได้ก็ อย่างน้อยก็ 3-4 ปัญหาถอยหน้าถอยหลัง มาแล้วระหว่างทาง ก็ยังมีสิ่งที่อาจจะ เกิดการขัดขวาง ทำให้ทานนั้นๆมีอุปสรรค เมื่อมีอุปสรรคของการทำทาน และก็จะต่อรักษาศีลท่านแก้ปัญหาอย่างไร แล้วก็จะมาเจริญภาวนากุศลของการเจริญภาวนาหน่อยหนึ่งครู่หนึ่งนิดหนึ่ง ก็คือการได้ฟังธรรมเนี่ย เป็นกระบวนการของการภาวนาบางคนก็ฟังเบื้องต้นรู้เรื่อง บางคนก็ฟังรู้เรื่องในท่ามกลาง บางคนก็ฟังรู้เรื่องใน บั้นปลาย ฉะนั้นการทำคุณงามความดีจึงประกอบไปด้วยเจตนา3ประการเช่นการให้ทาน ยกขึ้นว่าทะทะมาโนปิโยโหติซึ่งเป็นหัวข้อของเทศนา คือจะเทศเรื่องไรเรื่องใดก็ขึ้นข้อเขาเรียกว่าอุเทศ ให้ชัดเจนว่าวันนี้จะเทศเรื่องนี้ นิเทศก็คือการแสดงเนื้อหาขยายความหัวข้อนั้นไป ปฏินิเทศก็คือสรุป ต้องเทศให้ได้ ต้องกล่าวให้ได้3ประการ ทะทะมาโนปิโยโหตินี้คือผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เวลาท่านให้ทานวันนี้ ท่านให้ทานปุ๊บท่านเป็นที่รักของใครบ้าง บางคนกว่าจะมาได้เนี่ยไหนไงว่า บุคคลผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักโอ้โหกว่าจะมาได้ โอ้มีสิ่งขัดขวาง อุปสรรครอบเลย เดินทางบ้าง ความที่ติดธุระนัด บุคคลทั้งหลายบ้าง มีหน้าที่การงานลูกหลาน พลวันไปหมด มีสิ่ง ที่ ทำให้เจตนาของเราเนี่ยมากขึ้นบ้างน้อยลงบ้าง ท่านจึงกล่าวว่าการให้ทานในเบื้องต้นเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยมีเจตนา3ประการด้วยกันเรามาดูซิว่า เรา เข้มข้น เราลดน้อยถอยลงด้วยเจตนาตรงไหนบ้าง 1 เวลาจะให้ทาน ทานทั้งหลายหรือว่าบุญทั้งหลายจะมีเจตนาอยู่3ประการ ก่อน ทำขณะทำและก็หลังทำลำดับที่1ก็คือปุพพเจตนา ให้ทาน เตรียม คิด แล้วก็ตั้งใจ ปรารถนาปารภดำริ คิดเตรียมปรารภดำริ ที่จะให้ทาน เตรียมก่อนก็เรียกว่ามุญจะเจตนา ตอนเช้าเลย ถ้าถอยไปก็ตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าถอยไปอีกก็รู้ข่าวว่าเทศกาลตรุษไทยจะมาแล้ว เรียกว่ามุญจะเจตนา เตรียมสิ่งของทั้งหลาย ขออภัย ปุพพเจตนา แม้นานๆเทศเรื่องนี้ผิด ไม่ธรรมดา โยมก็ คนฟังก็ฟังกันเรื่อยเลย ความเชื่อนะ เทศอะไรเราก็ฟังนะ อาจารย์ เทศอะไรเราก็ฟัง ขึ้นอะไรเราก็ฟัง พอเทศไปแล้วมันคิดตาม พอคิดตามมันผิดนะ ผิดก็ต้องยอมรับ ต้องถอยกลับมาว่าปุพพะแปลว่าก่อน ก่อนจะทำนะ ปุพพะเจตนานะ เตรียมนะ ตระเตรียมสิ่งต่างๆ ในขณะที่ตระเตรียมอาจจะมีปัญหาและก็อุปสรรค ถ้าเราไม่หลีกเล้น ถ้าเราไม่ข้ามขั้นตอน ยังคงค่อยๆแก้ปัญหาในเจตนาก่อนที่จะทำนะ แก้ไปเรื่อยๆ ตามอุปสรรค ตามโอกาส หรือ โล่งโปร่งว่าง ไม่มีใครขัดขวาง ไม่มีสิ่งใดมาเบียดเบียน ท่านก็เตรียมสิ่งของข้าวปลาอาหาร แล้วก็แม้แต่ อาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัว โดยสามัญ จะเลือกการนุ่งห่มชนิดไหนให้มันเหมาะสม การจะหยิบผ้ามานี่ท่านก็เลือกนะ ว่าวันนี้จะใส่ ชุดไหนสีอะไร ลดหลั่นกัน ยิ่งทำ3วันก็จะแบ่งว่าวันนี้ชุดนี้ พรุ่งนี้ชุดนี้ อีกวันหนึ่งจะชุดหนึ่ง ไม่ใช่มา3ชุดต่อ1วันนะ1ชุด3วัน <laughs> มาชุดเดียวนะ คนเห็นก็จะจำได้ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าหรอก กลัว ความ หวั่นไหวที่จะใส่ซ้ำๆ ฉะนั้นความหลากหลายในลักษณะแบบนี้เป็นวิถีชีวิตของคนให้ทานโดยปกติ เมื่อตระเตรียมแล้วก็เดินทาง ครั้นที่เดินทางมา จากเรือนจากบ้านแล้วก็มาถึงวัด นี่เขาเรียกว่ามุญจะเจตนาขณะกระทำอยู่ ตั้งแต่ ก้าวแรกที่เข้ามาในเขตอาราม เข้ามาแล้วเนี่ยเห็นศาสนสถานแล้วชื่นใจ หรือหม่นหมอง หรือเสียใจ หรือกังวล หรือสงสัย เริ่มแล้วนะ เริ่ม บางคนก็เบิกบานชุ่มชื่นใจว่าถึงแล้ว ถึงแล้วหนอ วันนี้จะได้ใส่บาตร ใครบ้างมาก่อนเรา ใครบ้างมาพร้อมเรา ใครบ้างมาที่หลังเรา เดี๋ยวเราจะไม่เบียดเบียน เราจะให้ทาง เราจะยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายด้วยใบหน้า ด้วยวาจา นี่คือ มุญจะเจตนา แล้วก็ตรงดิ่งมากราบพระจุดธูปเทียนบูชาพระ แม้ไม่ได้เตรียมเครื่องหอมและสิ่งทั้งหลายมา ก็กราบพระประธานก่อน พระพุทธรูป องค์พุทธปฏิมา อุเทสิกเจดีย์ก่อน จากนั้นก็ <coughs> เตรียมข้าวปลาอาหารไปใส่บาตรตามกำลังเจตนา ในขณะที่ใส่บาตรใส่อย่างไร หรือว่าตักให้มันเสร็จรีบ คนมาต่อท้าย บางคนก็เป็นอย่างนั้น ตักด้วยจิตที่ ไม่มีเจตนาอื่นๆ ตักด้วยไม่มีภาวนา ตักด้วยไม่เห็นอานิสงส์ บางคนก็ตักด้วยการบริกรรมไปด้วย จะเป็นบริกรรม <coughs> ในส่วนใดเป็นพื้นฐานของเราก็ได้ ทานของเรานี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ข้าวของเราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอถวายพระพุทธเพื่อให้จิตใจที่งามล้ำ ขอถวายพระธรรมเพื่อให้จิตใจสูงส่ง ขอถวายพระสงฆ์ มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ให้เข้าถึงพระนิพพานในเบื้องหน้าโน้นเทิน ก็ใส่ไปด้วย ตักไปภาวนาไป อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เจตนานั้นเข้มข้นมากขึ้น เมื่อใส่แล้วเตรียมถวาย แม้แต่การฟังธรรมนี้ก็ชื่อว่าเป็นมุญจะเจตนา ฟังด้วยความตั้งใจว่าเราจะ ตั้งอกตั้งใจฟัง เราจะประนมมือน้อมกายบูชา ด้วยมือทั้งสองข้างประนมขึ้น เพื่อเป็นการน้อมบูชาธรรมของพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องด้วยเราไม่ได้ประคองของหอมและก็ดอกไม้ ในขณะที่ฟังธรรมอยู่ ก็ใช้ กายของเราประนมมือเพื่อเป็นการบูชา ฟังธรรมเป็นลำดับไปเรื่อยๆ ฟังไปคิดไปพิจารณาไป จนกระทั่งจบ นี่เรียกว่า มุญจะเจตนา หลังจากฟังแล้ว หลังจาก ทำบุญ เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกลับเรือน พอกลับบ้านกลับเรือนแล้วเป็นอปราปรเจตนา แปลว่าการระลึกนึกถึงบ่อยๆที่ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว อื่นๆที่เคยทำไป คือเป็นเรื่องของระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมา ทานของเราก็ไปทบทวนดูว่าปีนี้ครั้งนี้เทศกาลนี้ เทศกาลตรุษไทยนี้เราได้ทำบุญ ประกอบไปด้วยสิ่งใดบ้างสิ่งไรบ้าง ถ้าเราลึกนึกถึงไปไกลมาก เราจะจำไม่ได้ว่าทานของเราแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยไม่เท่ากัน การนุ่งการห่มก็ไม่เท่ากัน การมาด้วยความตั้งอกตั้งใจเจตนาก็ไม่เท่ากัน บางครั้ง ปุพพเจตนา ในการ เริ่มต้นในการทำทานมีความปรารถนาที่ดีงามมากตั้งอกตั้งใจมากแต่มุญจะเจตนาขุ่นข้องหมองใจ ในขณะที่มาแล้วกระทบกระทั่ง มีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีอุปสรรค ระลึกนึกถึงจำสิ่งเหล่านั้นได้ พอเวลาทำครั้งใหม่ก็ต้องระมัดระวังประคองใหม่ ตั้งเจตนาใหม่ ดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้ง ทานที่เป็นของเราทั้งทานที่เป็นของบุคคลอื่น ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องมีกัลยาณจิตกัลยาณมิตรต่อกันและกัน คนทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านทั้งประเทศทั้งโลกจึงมาได้ไม่มาก ตอนนี้นะโดยทั่วๆไปก็เป็นกลุ่มของท่าน ที่ปรากฏอยู่นี่แหละ เป็นกลุ่มที่ชัดเจน นะเพราะฉะนั้นก็ประคองแล้วก็ฉลองศรัทธารักษาเจตนาก่อนทำขณะทำและก็หลังทำให้ดีเพราะผลจะเกิดขึ้น พอทำเสร็จในแต่ละครั้งทั้งหลายมันจะมีประโยคท้ายๆที่ บุคคลผู้แสวงบุญเนี่ย มักจะเอ่ยร่วมกัน ถ้าบอกกล่าวตอนนี้ก็จะ เป็นที่ยอมรับกันว่าเออใช่นะ เป็นการเอ่ยตอนท้ายๆของการทำคุณงามความดีสม่ำเสมอ นั่นคือคำว่า สาธุ จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกุศลก็สาธุ ใครถวายอะไรก็สาธุ ใคร เรียก ใครบอก ใครทำสิ่งใดๆก็ใช้คำว่าสาธุ แม้ไม่ใช่เจ้าของทาน ไม่ใช่เจ้าของ เหตุการณ์ที่เป็นกุศลไม่ใช่เจ้าภาพแต่รู้แต่เห็นแต่ได้ยินเขาบอกกล่าวบอกเล่าหรืออยู่ในเหตุการณ์แต่ก็ร่วมด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่มีอยู่ประจำเลยใช้บ่อยมากๆคือคำว่าสาธุ วันนี้จะบอกต้นสายปลายเหตุคำว่าสาธุมาอย่างไร ซึ่งในพระบาลีก็มีอยู่เยอะแยะมากมายปรากฏ สาธุแปลว่าดีละ ดีละ เรื่องนี้มีปรากฏสั้นๆใน พระไตรปิฎก เรื่องมีอยู่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เชตวัน เชตวันมหาวิหาร ครั้งนั้นมีบุรุษคนหนึ่งเป็นชายบุรุษอุบาสกได้มาฟังธรรม ฟังแล้วเกิดความปีติ เกิดความศรัทธาในพระธรรม ก็ระลึกนึกถึงไปว่าชีวิตของเราการใช้ชีวิตฆราวาสมีความวุ่นวาย มาก อุปสรรคทั้งหลายต่างๆมากมายเหลือเกิน การที่ปล่อยวางสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้วเข้า สู่ทางธรรม เพื่อประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอ เจริญธรรมให้มากกว่านี้จะเป็นสิ่งที่ดี อุบาสกนั้น เธอบวช ทั้งที่มีภรรยาอยู่ด้วยนะ ก็บอกกล่าวลาภรรยา ว่า ฉันจะบวช เป็นประโยคการล่ำลาเพื่อให้รู้เหตุการณ์ และแล้วก็บวช พอบวชก็ตั้งอกตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนทั้งหลาย มีความศรัทธาสม่ำเสมอ ครั้นต่อมา <coughs> ภรรยาของ พระ ภิกษุรูปนี้นะก็ พระราชาพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยทรงรู้รับทราบ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็จำได้ก็เลยให้เรียก ภรรยาของพระภิกษุเนี่ย เข้าไป ทำหน้าที่ในวัง ก็คือไปดูแลนางสนมกำนัลทั้งหลายต่างๆช่วยงานด้วยเหตุว่าสตรีที่ไม่มีสามีดูแลปกป้องคุ้มครองรักษาจะลำบาก ครั้นเข้าไปดูแลช่วยงานในพระราชวังเป็นที่เรียบร้อยนานพอควร ครั้งหนึ่งวันหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลได้ดอกอุบลเขียว มา พระองค์ก็แบ่งให้มอบกับสตรีทั้งหลาย นางสนมทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้คนละดอกคนละดอก สตรีเนี่ย ภรรยาเก่าของพระภิกษุเนี่ยก็ได้รับดอกหนึ่ง เธอก็นำมาแล้วก็ดม สูดดม ทดสอบดู พอสูดดมก็ยิ้มขึ้น ชื่นใจ ยิ้มเสร็จเธอก็ร้องไห้ สลับกัน พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงแลเห็นก็เลยถามนางว่าสงสัยนะ พระองค์สงสัยก็ถามนางว่าเหตุใดหนอ เธอจึงยิ้ม และเหตุไรเธอจึงร้องไห้ สตรีนั้นก็ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ หม่อมฉันยิ้มเนี่ยเพราะว่า ได้รับพระเมตตาจากพระองค์ที่ทรงมอบดอกอุบลเขียวนี้ให้ ซึ่งเป็นความเมตตาของพระราชา ที่มีต่อสนมกำนัลทั้งหลาย หม่อมฉันจึงยิ้ม ที่หม่อมฉัน ร้องไห้ ก็ด้วยเหตุที่ว่ากลิ่นดอกอุบลเขียวเนี่ย เป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่น กลิ่นปากของสามีคือของพระภิกษุที่บวชคือของสามีที่ออกบวช พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะทดลองว่านาง สนมเนี่ยพูดจริงหรือพูดเท็จ วันต่อมาก็นิมนต์พระผู้มีพระเจ้าพร้อมด้วยภิกษุ มาในเรือนแล้วก็ถวายอาหารบิณฑบาต การจัดแต่งสถานที่ทั้งหลายให้ จัดแต่งกลิ่นหอมและสิ่งทั้งหลาย หลายสิ่งหลายอย่างเว้น กลิ่นที่เป็นดอกอุบลเขียว พระผู้มีพระเจ้าทำภัตกิจเสร็จ จะอนุโมทนา พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์เสด็จกลับก่อนพร้อมหมู่ภิกษุสงฆ์แต่ขอภิกษุรูปนี้ไว้ พระราชาถามสนม คนที่เป็นภรรยา พระภิกษุ ว่า พระภิกษุที่เป็นสามีของเธอน่ะรูปไหน ทั้งที่โกนหัวแล้วนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแล้วเธอก็จำได้ ก็เลยนิมนต์พระภิกษุรูปนี้ไว้รูปเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงทราบก็เสด็จหลีกไปพร้อมกับเว้น พระภิกษุรูปนี้ไว้ เพื่อให้กระทำสัมโมทนียกถาให้แก่พระราชา พระภิกษุรูปนี้ก็เริ่มสัมโมทนียกถาพอเอ่ยปากขึ้น ปรากฏว่ากลิ่นอันเป็นกลิ่นคล้ายดอกอุบล หอม แล้วเย็น มีความปีติ ถ้าได้กลิ่นนั้น มันเป็นกลิ่นที่เกิดจากกุศลผลบุญในอดีต พอเอ่ยปากเนี่ยทั่วทั้งบริเวณ ราชวังทั้งหลายทุกคนก็ได้กลิ่นหมดเลย เป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์มาก พระราชาทรงดีพระทัยว่าสตรีซึ่งเป็นสนมคนนี้ไม่ได้พูดโกหก เธอกล่าวความจริง พอสัมโมทนียกถาเสร็จปุ๊บพระราชานี่ก็ เข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระเจ้าพระเจ้าปเสนทิเนี่ยเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าถามเรื่องนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเหตุใดหนอพระภิกษุรูปนี้จึงมีกลิ่นปากที่หอม แล้วมีปรากฏติดตัวอยู่ตลอดเวลา พระผู้มีพระเจ้าก็ทรงเฉลยว่ามหาบพิตรภิกษุรูปนี้ในอดีตชาติเนี่ย ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระภิกษุซึ่งกำลังแสดงอยู่ เธอฟังโดยลำดับ ปฏิปต่อและต่อเนื่อง ในขณะที่เริ่มฟังขณะฟังและหลังฟัง ภิกษุรูปนี้ในอดีต ได้เปล่ง วาจาว่าสาธุ สาธุสาธุอยู่ตลอดเวลา การให้เสียงอาณสัญญาณสาธุเปล่งเสียงเป็นวาจาบูชาธรรม อยู่ตลอด เป็นสิ่งที่เป็น กุศลเจตนาที่เกิดขึ้นในจิตของเธอในอดีตชาติ เมื่อกุศลนั้นให้ผล ด้วยคำว่าสาธุสาธุ สม่ำเสมอ พอ กุศลนั้นส่งผลจึงเป็นเหตุให้ ปากการเอ่ยวาจามีกลิ่นหอมจนทั้งถึงปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวคำว่าสาธุการสาธุเกิดขึ้น ที่เราใช้กันโดยตลอดทุก ส่วนมากแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ ต่อไปก็ให้ใช้อย่างมีเหตุมีผล เวลาให้ทานขณะ ก่อนให้ทานเตรียมข้าวของข้าวปลาอาหารก็สาธุทานของเรา เจตนาของเราสาธุในขณะที่ถวาย สาธุในเวลาที่ระลึกนึกถึงทานทั้งหลาย เป็นปุพพเจตนามุญจเจตนาและอปาราปรเจตนา กุศลทั้งหลายเมื่อสร้างอย่างประณีตและก็พิถีพิถัน ย่อมให้ผล เกิดขึ้นอย่างพิถีพิถันและเป็นปาฏิหาริย์ ก็พอสมควรในการขยายว่าทาทามาโนปิโยโหติการให้ทานย่อมเป็นที่รักของเทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ญาติสายโลหิตทั้งหลายของท่านซึ่งเป็นบรรพบุรุษ ก็คงจะมารออนุโมทนากุศล ที่บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำ คล้ายประดุจดังญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่มาคอยพระราชาพิมพิสาร ว่าทำบุญแล้ว หวังว่าญาติทั้งหลายจะอุทิศส่วนกุศลให้ เขาก็คอยและจ้องอนุโมทนา ด้วยมูลเหตุที่ว่า ทุกขติบุคคลซึ่งเป็นหมู่ญาติทั้งหลายมีอายุยืน เป็น ร้อยปีเป็นพันปีเป็นแสนปีเป็นล้านปี เขาจึงจำความได้ว่าใครเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้อง จึงมาคอยเจตนาและก็ปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นไปตามหลักฐาน เมื่อหมู่ญาติทั้งหลายมารอคอยซึ่งเป็นทุกขติบุคคล ก็อยากให้ญาติทั้งหลายได้เสียใจในการรอคอย เราทั้งหลายก็ตั้งใจอนุโมทนา แล้วก็แผ่ส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่หมู่ญาติทั้งหลาย ก็จะเป็นที่รักของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมทั้งมนุษย์ทั้งหลายดังที่ได้กล่าวตามพระคาถา เทศนาปริโยสาเนในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญทั้งหลายที่สาธุชนได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไป ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นทั้งพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้สาธุชนทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดหากสิ่งนั้นๆไม่ผิดหลักธรรมคำสอนขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จตามมโนรส ที่ปรารถนา และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการคือมีอายุวรรณะสุขะพละ พรั่งพร้อมไปด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติขอจงทั่วกันทุกท่านทุกคน อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้